ยกสยามให้งามระเรือเป็นเมืองของไทย ยกสยามยกสยาม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ยกสยามนะครับ ขอบคุณนะฮะหลายๆกำลังใจขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะทุกวัยเลยนะฮะที่ให้กำลังใจกับรายการนะครับในเรื่องราวของการที่จะสนับสนุนในเรื่องราวของทุกอย่างของแผ่นดินไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของวัฒนธรรมสุภาษิตอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเยอะแยะมากมายร่วมกันยกสยามนะครับนี่เป็นการชิงชัยระหว่างจังหวัดต่างๆส่งตัวแทนมาสิบท่านนะครับจะมีจังหวัดเดียวนะครับที่ไม่แพ้ใครเลยกำลังรออยู่ว่าจะเป็นจังหวัดใดนะครับรออยู่นะครับสิบล้านกับทรูมูฟ แต่ที่เห็นกันอยู่จะจะขณะนี้นะฮะเพชรบูรณ์กับชัยภูมินะครับต้องการห้าในเก้าแต่ตอนนี้ชัยภูมินะฮะจากที่ตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง ศูนย์ต่อสองตอนนี้เป็นนำสี่ต่อสองนะครับ นั่นแปลว่าข้อนี้ ถ้าเพียงแต่เสมอ ชัยภูมิเข้ารอบทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเพชรบูรณ์ทำยังไงก็ได้อย่าให้เขามีคะแนนเพิ่มแต่เราต้องเพิ่ม เพราะฉะนั้นก็ดูวิธีการเล่นของเพชรบูรณ์จะเล่นอย่างไรเทหรือแรกหรือไม่พร้อมนะครับ คะแนนข้อนี้จะไล่มาหรือจบเลยครับพร้อมนะครับเรามีภาพให้ชมกันดูดีๆพร้อม ทรูมูฟครับ ไม่เห็นลุกมาดูได้นะครับ
หยุดก่อนท่านนักบวช หยุดก่อน
เราหยุดแล้วองคุลิมาล ท่านเล่าที่ควรหยุดเถิด
อ้าว เราหยุดแล้ว เราได้หยุดแล้วแต่ท่านยังลุกออกมาดูอีกเพราะเราไม่มีอะไรให้ดูแล้วเราหยุดภาพของเราแล้วเรียบร้อยเรื่องราวขององคุลิมาลอะไรท่านคงจะทราบในเรื่องราวของพุทธประวัติต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะองคุลิมาลวิ่งไล่ตามนะฮะเพราะว่านี่ไล่ตามพระพุทธองค์นะพระพุทธเจ้านะครับที่จะสังหารให้เป็นคนที่หนึ่งพันนะครับเพราะว่าได้หัวแม่โป้มาร้อยคอเต็มไปหมดแล้ว อีกหนึ่งครับไม่ไล่ยังไงก็ไม่ทัน นะหยุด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 พระองค์ตรัสบอกว่าเราหยุดแล้วท่านสิไม่หยุด นะถามนะครับว่า องคุลิมาล วิ่งไล่พระพุทธเจ้าแล้วบอกว่าหยุดได้แล้วเหนื่อยเหลือเกินนะฮะจากพุทธประวัติจากหนังจากละครต่างๆที่เกิดขึ้นเลยถามว่าองคุลิมานวิ่งไล่พระพุทธเจ้าวิ่งแล้วไม่หยุดไม่หยุดวิ่งเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับ อ้าว คุณมาหัวเราะทำไม
โอ้โห
คุณก็นับเอาสิ วิ่ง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 เนี่ย
ถามเป็นกิโลหรือจำนวนก้าวหรือจำนวนเมตรหรือจำนวนไมล์ครับ
คุณจะเอาเป็นยังไงเอาง่ายๆไหมเอาเอาเอาเป็นกิโลไหมเอาเป็นกิโลก็ได้เอาองคุลิมานวิ่งไล่พระเจ้าเนี่ยไล่ไปกี่กิโล โอ้โห
ไม่ ไม่ได้ดีขึ้นตรงไหนเลย
กอไก่
พี่
วิ่งไล่อะทำไมครับ
อย่างนี้พี่ไม่ถามว่าวิ่งผ่านต้นไม้ต้นอะไรบ้างเลยล่ะ
อันนี้เป็นข้อต่อไปครับ
พี่อ่ะโอ้
หานะฮะกอไก่นะฮะองคุลิมานวิ่งไล่พระพุทธเจ้านะครับไล่ไปสามกิโลเมตรครับ ที่ว่าไม่หยุดไม่หยุดเนี่ย สามกิโลไม่ไหวแล้วกิโลนึงไม่ใช่ใกล้ๆนะ ร้อยเมตรยังวิ่งเท่าไหร่เลยนะนะพันเมตรเป็นหนึ่งกิโล สามกิโลโอ้โหเหนื่อยเหลือเกิน หรือไม่ใช่หรอกครับขอไข่สามกิโลมันน้อยไปสี่สิบแปดกิโลครับ คนละเรื่องเลยสามกิโลหรือสี่สิบแปดกิโลเมตรนะฮะข้อนี้นะฮะชัยภูมิถ้ามีคะแนนจบเลยนะฮะเข้ารอบไปเลยเพชรบูรณ์จะต้องทำให้ชัยภูมินั้นไม่มีคะแนนนะฮะและไล่มาเป็นสามต่อสี่ให้ได้นะครับพร้อมนะครับ หนึ่งนาทีปรึกษาครับ องคุลิมานครับวิ่งไล่พระพุทธองค์ครับ ข้อนี้จะจบหรือไม่ครับอยู่ที่ชัยภูมิต้องมีคะแนนให้ได้
สามกิโลเหรอ
และที่น่าสนใจนะฮะเมื่อเข้ามาถึงวิกฤตตรงนี้จังหวัดที่จะเล่นจะเล่นยังไงครับ จะมีเทหรือไม่เทครับประสานมือแล้วครับเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์สู้สู้
เอาละจากเป็นผู้นำนี่ขอพลังใจบอกสู้ๆแล้วครับ แล้วหยุดรอเลย เราหยุดแล้ว แต่ชัยภูมิยังไม่หยุด เวลานี้นะถือว่าน่าจะเป็นข้อสุดท้ายหรือไม่เพราะฉะนั้นนี่ต่างคนต่างเดาใจนะว่าชัยภูมิผู้ที่เป็นจังหวัดนำอยู่นั้นจะเล่นอย่างไรเพชรบูรณ์นะฮะก็ถือว่าตามอยู่และโอกาสสุดท้ายจะเล่นอย่างไรครับสิบวินาทีสุดท้ายครับ แปดเจ็ดหกห้า
สนับสนุนโดย True Move ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
ถ้าลูกน้อยหลับสนิทก็จะตื่นมาอารมณ์ดี ใหม่ Johnson Baby Bedtime สูตร Natural Calm ซึ่งทดสอบแล้วว่าช่วยผ่อนคลาย พร้อมพักผ่อนได้เต็มที่ Johnson Baby Bedtime ใช้ร่วมกันสามขั้นตอน พร้อมพักผ่อนได้ดีขึ้น
เขาสร้างมันขึ้นมาเพื่อกวาดล้างเหล่าร้ายด้วยอาวุธไฮเทคที่พร้อมทำลายทุกสิ่งเร็วกว่าแสงแข็งแกร่งดุจยอดมนุษย์ อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์แห่งปีไอรอนแมนมหาประลัยคนก่อเหล็กวันนี้
งานใหญ่ของวงการ Wedding Studio ไทย Wedding Festival สองพันแปด พบโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแห่งปี เพื่อคู่รักคู่วิวาห์ สิบถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
มิสเตอร์มัสเซิลกับคราบมันสกปรกบนพื้น
ปาร์ตี้จะเริ่มแล้ว ทำไงดีกับคราบมันเขลอะพวกนี้ มิสเตอร์มัสเซิล
ใช่ครับผมเองมิสเตอร์มัสเซิลน้ำยาทำความสะอาดพื้นเทตรงสำหรับคราบมันขจัดยาก หรือผสมน้ำสำหรับคราบสกปรกทั่วไป ด้วยพลังประสิทธิภาพก็สะอาดทุกพื้นผิว
มิสเตอร์มัสเซิล
ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายมิสเตอร์มัสเซิล
มิสเตอร์มัสเซิลสะอาดแห่งพลังสะอาด
ปรับแอร์ ยี่สิบห้า องศาเย็นกำลังพอดีและช่วยประหยัดไฟอีกด้วยนะครับ
สำหรับพี่มาร์คค่ะ
แบรนด์ Nano โค คิว เท็น
แบรนด์รังนกแท้ผสมคอลลาเจนและนาโนโคคิวเทนสามสิ่งดีๆที่ดูแลความรักของคุณให้สดชื่น
หวานจ้ะลองดื่มบ้างไหมล่ะน้องพี
แบรนด์รังนกแท้ผสมคอลลาเจนและนาโนโคคิวเทน
ต้นเปิดเทอมใหม่เสื้อใหม่ ต้นปีใหม่ใส่เสื้อใหม่
ตัวเดิมนี่แม่
ยิ่งซักยิ่งใหม่เพราะเป่าไว้ใหม่ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้นเป่าไว้ใหม่
ไม่ต้องกาวไม่ต้องคันไม่ต้องร้องเจ๊กเจี๊ย ตราช้างแมมมอสชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสทันสมัยใส่ใจคุณภาพ
ต้น ใส่เสื้อใหม่ทุกวันเลยดูดีนะเสื้อขาวขาวไหมใหม่ทำได้ไงนะ
ก็แม่ใช้เป่าไว้ใหม่ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้น
ว้าว
เป่าไว้ใหม่
โมเดิร์นไนน์ทีวีพาคุณสู่โลกอนาคตไปกับรายการ Beyond Tomorrow ฉลาดล้ำโลก พบกับสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมล้ำสมัยสุดไฮเทคจากทุกแวดวงทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในชีวิตประจำวันและทางด้านวิทยาศาสตร์ ที่จะทำให้คุณฉลาดล้ำหน้ากว่าใคร ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมส่งเสริมความฉลาดโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกระทรวงวิทย์ยุคใหม่ใกล้ชิดประชาชน
มั่นใจเครือข่ายคุณภาพนะครับ True Move นะครับลูกค้าของ True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินนะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน True Move นะครับหรือว่าบัตรเงินสด True Money นะครับหรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับรับไปเลยนะครับหนึ่งสิทธิ์นะฮะเติมมากได้รับสิทธิ์มากนะฮะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะฮะระบบของ True Move นะครับจะทำการพิมพ์ชิ้นส่วนเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งชิ้นส่วนนำมาจับรางวัลทุกวันนะฮะวันละหนึ่งชิ้นนะฮะทองคำมูลค่าหนึ่งหมื่นแหม เยอะแยะมากมายเลยครับเอาละครับค่ำคืนนี้เยอะๆที่จะลอยไปที่ใครครับมาเลยครับโยนเลยครับ เอาละครับจงลอยมา ว่าเอาละครับเอาละครับได้มาแล้วเรียบร้อยอ้าวตอนนี้รอก่อนแล้วกันนะครับนี่คือผู้โชคดีนะครับตรวจสอบรายชื่อได้ทางหน้าจอแบบนี้นะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมูฟ ดอท คอม นะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาไว้ชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ องคุลิมานนะฮะไล่ตามพระพุทธเจ้าเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรครับพร้อมนะครับเฉพาะหัวหน้านะครับ ยกครับ ไม่เหมือนครับ ทางด้านชัยภูมิบอกว่าสามกิโลสามกิโลก็วิ่งตายแล้ว ทางด้านเขาทรายนักกีฬาบอกสามกิโลวิ่งไม่มีเหงื่อเอาสี่สิบแปดเลยคนละเรื่องเลย ดูทั้งหมดนะฮะเราท่านผู้ชมดูดีๆนะครับสองจังหวัดนี้จะเล่นอย่างไรครับลูกทีมนะครับทั้งหมดพร้อม พร้อมพร้อมกันนะครับ ยกครับ เทแล้วครับจนได้ เอาแล้วครับ เพชรบูรณ์ขอเทแล้วเลือกมาทางสี่สิบแปดกิโลเมตร เลือกทั้งหมดเลย โอ้ทางด้านนี้ก็เลือกมาทางสี่สิบแปดเหมือนกันแต่ว่าขอติ่งไว้หนึ่งถ้าคุณได้ก็เอาไปสิ
คือจริงๆไม่ใช่ติ่งหรอกครับเราเราไว้หลอกมากกว่า
ใครหลอกใครหรือหลอกตัวเองหรือหลอกอะไรฮะ
เราเราหลอกเอาเผื่อแล้วยกกอไก่ทุกลูกทีมคุณเขาซ้ายอาจจะเห็นอาจจะเฮ้ยเปลี่ยนเว้ย
อาจจะยก กอไก่ไม่แต่กอไก่หรือขอไข่ถูกก็ไม่มีใครรู้
แต่ตอนนี้นะพวกเราต้องไปเชียร์กอไก่แล้ว
ไม่ได้ใจจริงทางด้านนี้คิดว่าสามกิโลหรือว่าสี่สิบแปดแต่ว่ายกมาคิดว่าสี่สิบแปด
ก็น่าจะเป็นขอไข่
คิดว่าสี่สิบแปดครับเพราะ
ซึ่งซึ่งเหมือนกับทางด้านโน้น
องคุลิมาลนี่เก่งมากครับ
อันนี้ก็ ทางนี้ก็เลยยกทั้งหมดเลย
ครับ
ทางนี้คิดว่าสี่สิบแปดแน่นอนไม่ไม่ใช่สามกิโล
ไม่คิดว่าไม่ไม่สามนะครับ
สามกิโลน้อยไป
มันน้อยไป
ค่ะ ก็บอกว่าเหนื่อยมากนี่คะถ้าสามกิโลยังไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
วิ่งแล้วเหนื่อย
อย่าลืมว่าความเหนื่อยนี่อาจจะเป็นเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจก็ได้เหนื่อยที่เครียดในการตามเพราะฉะนั้นสามกิโลอาจจะเป็นเหนื่อยก็ได้มันเป็นได้หลายหลายทางมันมันไม่มี
มันไม่มีอะไรช่วย
ไม่มีทางเลือกแล้ว
ไม่มีอะไรจะช่วยแล้วไม่มีอะไรจะ
ถึงเราชนะ
หมดก็ขอให้มันหมดไป
เลือกครับ แพ้ก็แพ้
แต่ถ้าเกิดมันไม่หมดนะ เออถ้าผิดก็คือแพ้เลยทางนั้นได้เท่าไหร่ก็ถือว่าตกแล้วหมดแล้วแต่ถ้าเกิดถูกขึ้นมาล่ะใช่ไหมออกมาเรียบร้อยนะฮะและที่สุดนะฮะชัยภูมิจะชนะด้วยคะแนนนิดๆอยู่คะแนนเดียวหรือเปล่านะฮะหรือสุดท้ายแล้วความเทความกล้าของเพชรบูรณ์ทำสำเร็จตีเสมอมาเป็นสามต่อสี่จะเป็นสามต่อสี่นะถ้าเกิดได้จริงๆแล้วตีมาเป็นสี่เท่ายุ่งตายเลยนะฮะองคุลิมานวิ่งไล่ตามพระพุทธเจ้าเป็นระยะทาง คำตอบนะครับ จบหรือไม่จบคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ เป็นระยะ สี่สิบแปดนะครับ มาแล้วครับโอ้โห ยอมเข้าแรกนะครับเพชรบูรณ์โอ้โหหมัดนะครับเริ่มมาแล้วฮะนี่นี่นี่ โอ้โห แม่จะพูดอะไรไหมจะพูดอะไรไหมฮะมามีอะไรเพราะอะไรไหมฮะ มันชัวร์อยู่แล้ว
มันมันผมว่า มันเหลือเอ่อพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่องคุลิมานเนี่ยจะต้องเอาให้ได้เลย
จัด เอาได้เอานิ้วโป้งก็ได้
ถึงจะได้ครบพันเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยล่าล่าเต็มที่
เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องล่าเต็มที่ครับ
โอ้แบบเดียวกันกับข้อนี้เลยนะที่จะต้องหนีให้ได้เพราะฉะนั้นเทหมดเลย โอ้โหท่านผู้ชมนะฮะประเทศไทยใจหนึ่งเดียวนะครับคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะท่านผู้ชมร่วมสนุกได้ตลอดนะฮะไม่ต้องมานั่งเครียดนะฮะแต่ว่าก็บอกว่าคำตอบแรกของทุกวันนั้นเป็นอะไรเขียนมาสบายๆส่งไปรษณียบัตรมาสบายๆนะฮะรางวัลใหญ่รออยู่ทุกสิ้นเดือนนะฮะสองรางวัลนะครับทองคำมูลค่าหนึ่งแสนนะครับมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันแม่และเพชรบูรณ์นี่ทำสำเร็จจริงๆนะเทตายเป็นตายเอาไล่มาแล้วนะครับสามต่อสี่คะแนน เอาละมาดูเดี๋ยวขอขออธิบายนิดนึงนะฮะจากนะครับอรรถกถา อังคุลิมานสูตร นะครับพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดนะครับองคุลิมานโจร โดยเมื่อองคุลิมานเห็นพระพุทธเจ้าก็รีบวิ่งไล่ตามนะฮะหมายจะสังหารครับพระพุทธเจ้าก็บันดาลให้เกิดแผ่นดินขึ้นเบื้องหน้าองคุลิมานมาขวางกันเอาไว้นะองคุลิมานก็วิ่งไปไม่ถึงนะฮะตัวพระพุทธเจ้านะครับสิ้นทางไปสามโยชน์ครับ สามโยชน์นะฮะองคุลิมานเหนื่อยแทบหมดแรงระยะหนึ่งโยชน์ก็สิบหกกิโลเมตรสามโยชน์ก็เอาสามชูมือมาสิบหก
สามโยสามสิบหกสิบหกคูณสามสามงานยี่สิบสอง
สิบหกคูณสาม แพ้เขาเนี่ยออกมาเป็น สี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับอ่านะครับสามต่อสี่คะแนนแล้วครับ ข้อต่อจากนี้ไป มาดูจะตัดสินหรือไม่โอ้โหมันแน่ๆออกทางไหนก็มันมาดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ไหมเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะเคยได้ยินคำนี้ไหมเออคำที่เรียกว่าเกลียดอย่างนี้เขาเรียกถือว่าน่าเกลียดไหมพูดคำนี้ถือว่าน่าเกลียดไหมเกลียดขนาดไหน
พูดหยาบด้วยครับ
ผมพูดหยาบตรงไหนครับ
พูดไม่ละเอียดพูดไม่ละเอียด
โอ้เหี้ยเลือดเต็มไปหมดเลย
อ่าแล้วแล้วแล้วเกลียดเกลียดเขามีเกลียดหลายแบบนะเกลียดขนาดไหน
เออ
เกลียดขนาดไหนถึงจะแบบสุด
เกลียดนิดๆเกลียด
เกลียดเข้าไส้
ๆเกลียดเข้าไส้เกลียดเข้า
เออเกลียดปานกลางเนี้ย
เกลียดกัน
ฉันเกลียดคุณนะเนี่ยเกลียดปานกลาง
อ่าเกลียดเกลียดมันมีเข้าหลายที่นะเกลียดเข้าไส้เข้ากระดูก ดำเออกระดูกแดงก็ไม่ได้นะกระดูกพรุนก็ไม่มีเกลียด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 มากๆเรียกว่าเกลียดเข้ากระดูกดำก็เลยถามว่า เข้ากระดูกดำ มีที่มาจากอะไรครับ มีที่มาจากอะไรครับกอไก่จะจบหรือไม่จบเนี่ยจะตัดสินได้หรือไม่เนี่ยครับก็มาจากโรคฝีดาษครับ มันเป็นโรคเกิดขึ้นต่างๆมันก็เข้ามากระดูกก็ดำอะไรเงี้ยหรือไม่นะครับ มันเกลียดไม่รู้จะดำขนาดไหนมีไก่ชนิดหนึ่งครับมันดำตั้งแต่ขนเนื้อไปถึงกระดูกไอ้นี่จะจะเลยครับมาจากไก่ดำ เพราะฉะนั้นเกลียดเข้ากระดูกดำเนี่ยมาจากโรคฝีดาษหรือว่ามาจากไก่ดำ ข้อนี้ตัดสินแล้วนะฮะว่าจะชนะชัยภูมิจบไปเลยหรือโดนอีกครั้งหนึ่งจากเพชรบูรณ์ตีเสมอยิ่งมันใหญ่เลยนะฮะเอานะฮะหนึ่งนาทีพร้อมปรึกษาครับ จะจบหรือไม่จบถ้าไม่จบนี่แสดงว่าเพชรบูรณ์นี่สุดยอดเลยนะฮะไล่มาจนได้ มาดูนะว่าเพชรบูรณ์จะเล่นอย่างไรนะครับ
เราไปดูกันผ้าอ้อมแบบไหนมีคุณภาพที่ใช่ราคาที่ชอบแม่ลูกเขารู้กันว่าไดเปอร์วีวิไดมีดีอะไรก็เพราะมี ดี เอ ซี เป็นการซึมซับเพื่อความแห้งสบายยาวนานแห้งจัง
ราคาก็ชอบชอบ
ไดเปอร์วีวิไดชอบชอบ
เดี๋ยวมาดูกัน
ใหม่ Riz Excel Small and Super แค่ครึ่งฝาขจัดคราบได้ดีกว่าผงซักฟอกแบบธรรมดา สะอาดกว่าเห็นเห็น ใหม่ Riz Excel Small and Super
ทุกสิ่งเหมือนจิ๊กซอว์ที่สามารถรวมเข้ากันได้ งานดีไซน์ที่ดีต้องเลือกวัสดุที่มีข้อดีต่างกันมาผสมให้ลงตัว
เทซิโอ Collection หนึ่งใน Joy Quality ดีไซน์ดี การันตีคุณภาพจาก Index
มาไม้นี้จะเอาอะไรอีกล่ะ
ผมอยากเรียนซัมเมอร์ครับ
อยากจะเปิดร้านเสริมสวยนะคะ
แกล่ะ ผมอยากซื้อทีมฟุตบอลครับคิดดีนะ เอาไปทำทุน
โฟร์โมสแจกทองทำทุนมูลค่าสองล้านกว่าบาท เขียนชื่อที่อยู่พร้อมชิ้นส่วนโฟร์โมสพาสเจอร์ไรก่อน ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เร็ว
งานดีไซน์ที่ดีก็เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ของวัสดุ และฟังก์ชันการใช้งานให้เข้ากันอย่างลงตัว
Superflex จี อาร์ เอส ระบบพื้นเตียงเพื่อสุขภาพ ระบายอากาศได้ดี Teseo Collection หนึ่งใน Joy Quality ดีไซน์ดี การันตีคุณภาพจาก Index
จะซักออกยังไงเนี่ย
Vanish Power โอ ทู Multi สิคะ ช่วยขจัดคราบทั้งผ้าขาวและผ้าสี เพียงเติม Vanish หนึ่งช้อนร่วมกับผงซักฟอก ก็ได้ผ้าสะอาดมากขนาดนี้ Vanish Power โอ ทู Multi และขนาดซองเพียง สิบ บาท
อบอุ่นแนบแน่น ต้อนรับ True Academy Fantasia Season ห้า แค่ติดตั้ง True Vision ยู บี ซี Go และ Platinum Package เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชมเพิ่ม สาม แพ็กเกจตามสั่งฟรี หนึ่ง เดือน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ก็ยาแก้ปวด ลดลดลดไข้ แป้งหนึ่งครับ อันนี้มันไม่ไม่ใช่ไทเลนอลนะ
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารไทลีนอลห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
อยากได้ไทเลนอลครับ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ไซโคลนนากิสที่พัดถล่มพม่าโชคดีครับไม่มีคนไทยเสียชีวิตแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวไทยจำนวนหนึ่งอยู่ที่นั่นนะครับคืนนี้ในข่าวภาคค่ำโมเดิร์นไนน์เปิดใจนักท่องเที่ยวพร้อมกับชมช่วงที่ไซโคลนนากิสพัดถล่มกลางกรุงย่างกุ้งฝีมือการบันทึกภาพของนักท่องเที่ยวไทยรายนี้ สิบเก้านาฬิกาคืนนี้ครับ
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าไว้ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยังดูเม็กซ์ดูโกรหลอดไฟอีฟและ True Move ครับ อย่าลืมนะถ้าเกิดเททั้งหมดนะฮะไม่ว่าจังเพชรบูรณ์หรือชัยภูมิแล้วเทหมดเทเหมือนกันแล้วผิดหมดตกหมู่นะฮะ ไม่มีเลือกตกนะตกหมู่เลยนะครับ ตกคู่เลยนะฮะเราเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะสองจังหวัด
คุณจะเสี่ยงกับผมไหม คุณจะเสี่ยงกับผมไหม
เพราะผมเสี่ยงแน่
เสี่ยงแน่
แต่ผมจะเสี่ยงไปทางไหนผมเสี่ยงแน่คุณจะกับผมไหม
ไม่เป็นไรครับการเล่นเกมพี่ผมบอกตรงผมไม่เคยเล่นเกมไหนที่คิ้วผมชนกันขนาดนี้เครียดมากเลยนะ
จากกลมๆเป็นเส้นตรงมาแล้ว ดูหัวหน้าทีมก่อนนะครับ หัวหน้าทีมก่อนนะครับ พร้อมนะครับ ยกครับ ไม่เหมือนครับเอาละ เพชรบูรณ์บอกว่ามาจากโรคครับ แต่ว่าชัยภูมิบอกว่ามาจากไก่ครับ ลูกทีมนะครับพร้อม กำลังจะรู้ผลนะครับท่านผู้ชม บอกแล้วยิ่งดูยิ่งมันพร้อม ยกครับ เทครับเทอยู่แล้วเทอยู่แล้วเทอยู่แล้วโอ้เพชรบูรณ์เทอยู่แล้วไม่มีอะไรเสียแลกอยู่แล้วถ้าเกิดแลกสำเร็จอีกนี่โอ้โหไล่มาติดเลยนะฮะทางด้านนี้ยังไงก็ไม่เท
คือจริงๆแล้ว
ชัยภูมิไม่เทอ่ะ
ไม่มั่นใจ
พวกเราก็มั่นใจว่า
มั่นใจว่า
มีความมั่นใจผมมีความมั่นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณตอบอย่างนี้มั่นใจเหรอเนี่ย
ไม่ใช่คือคืออันนี้คือเรากันไว้เพราะทางนู้น
เขาเทแน่
หัวหน้าทีมผมไปแล้วขอไข่แล้ว
ครับ
ครับถ้าผมไปเทกอไก่อย่างเงี้ยมันก็
ไม่ได้ก็แพ้เขาอยู่ดี
ครับก็เลยกึ่งๆไว้
แต่ก่อนเนี่ยฮะเขาไม่ได้ใช้คำว่าเกลียดเข้ากระดูกดำฮะ
แล้วใช้ว่าอะไรฮะ
ไก่เข้ากระดูกดำ
ไก่เข้ากระดูกดำโอ้โหฉันไก่เข้ากระดูกดำเลยนะเนี่ย
แล้วมันเพี้ยนมาเป็นเกลียดเข้ากระดูกดำ
คุณเต้นครับอันนี้พอที่จะเป็นความรู้ให้ผมได้จริงป่ะเนี่ย
ขอให้จริง
คุณคุณมีปัญหาเหรอ
รายการ
คุณไปหาตุ๊กแกตัวหนึ่งก็จะเกาะอยู่ที่ฝาข้างหนึ่ง ไปถามตัวนั้นเอาแล้วนะฮะ จบหรือว่าสี่เท่าโอ้โห ออกยืดเยื้อหรือว่าจะเป็นแบบ ถึงผลจบเลยทีเดียวนะฮะเข้ากระดูกดำนะครับมีที่มาจากคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถ้าหากว่าเป็นโรคแม่เพชรบูรณ์นี่มายังไงก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นไก่ก็คือ ไก่เข้ากระดูกดำ
ไก่เข้ากระดูกดำครับ
คุณต้องฟังเขา คำตอบนะครับ คำตอบนะครับเป็น เป็น เป็นไก่เป็นไก่โรคฝีดาษนะครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห มันเพราะอะไรนะเราต้องปล่อยเข้าไปสองศูนย์ก่อน
อ่ามันมันต้องตามเขาให้ทันครับ
ฮะแล้วตอนนี้เข้าแผนแล้ว
เริ่มเข้าแผนแล้ว
สี่เท่าเลยเรียบร้อย เกมเกมนี้สนุกไหมฮะ
สนุกครับ อย่างนี้แหละ
โอ้โห
ต้องมีหมัดเด็ด
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยมาเป็นสี่เท่าได้ยังไงเนี่ย
มาดูยกสุดท้ายมาดู
แม่ใครจะไปเชื่อนะฮะแล้วไปไปมาออกมาเป็นเสมอกันนะครับสำนวนนี้นะครับมีที่มาจากโรคร้ายแรงในสมัยก่อนนะครับก็คือไข้ทรพิษหรือว่าโรคฝีดาษนะฮะใครเป็นโรคนี้นะครับกระดูกจะเป็นจุดดำๆเกิดเป็นสำนวนนะฮะเข้ากระดูกดำหมายถึงติดแน่นถอนไม่ขึ้นไม่รู้ลืมฝังลึกต่างๆนี่นะเกลียดเข้ากระดูกดำก็หมายถึงว่าเกลียด เกลียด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 เหลือเกินเกลียดเข้ากระดูกดำเลยทีเดียวนะฮะแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปเปิดปุ๊เหมือนกันเลยสี่เท่ากันนะครับ ข้อนี้ตัดสินแน่นอนครับท่านผู้ชมตอนนี้สี่เท่ากันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาดูว่าเพชรบูรณ์จะเทครั้งหรือไม่เทนี่คือเทเข้าเป๋าหรือเททิ้งเลยนะ หมดแล้วนะ เอาแล้วนะมาดูข้อนี้ท้ายสุดสุดท้ายแล้วดูว่าชัยภูมิจะเทบ้างก็ได้
ครับ
ข้อนี้เนื่องจากตัดสินผมถามเลยสั้นๆถามว่า ฟังดีๆนะ
ครับ
เทือกเขา เทือกเขาไม่ใช่เขาเดียวเป็นเขาเยอะๆเรียกเทือกเขา เทือกเขาแดนลาว กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทย กับประเทศอะไร ไม่มีใครรู้ละเอียดขนาดนั้นหรอกครับ
ชื่ออะไรนะครับเทือกเขา
เทือกเขาแดนลาว กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศอะไร กอไก่เทือกเขาแดนลาวต้องไทยกับพม่าครับ หรือ ขอไข่เทือกเขาแดนลาวต้องไทยกับกัมพูชาครับ แล้วตั้งชื่อทำไมว่าแดนลาว
นั่นน่ะสิ
แล้วตั้งขึ้นมาทำไมแล้วมาเป็นข้อนี้ทำไม
ทำไมไม่แดนกัมพูชาแดนพม่า
เอาแล้วนะฮะข้อนี้ตัดสินสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วเวลาหมดหมดเวลาพรุ่งนี้อย่าลืมเปิดขึ้นมานะแล้วเรียกหลายๆคนมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นชัยภูมิหรือว่าเพชรบูรณ์ที่จะชนะเข้ารอบต่อไปนะครับพรุ่งนี้นะครับยกสยามนะครับสวัสดีครับ